ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าไผ่คือไม้มงคล หมายถึงชีวิตที่มีสันติสุขและอายุยืน สมัยก่อนจึงนิยมตัดสายสะดือเด็กแรกเกิดด้วยมีดผิวไผ่ เพราะเชื่อว่ามีดผิวไผ่เป็นมงคลให้เด็กเติบโตอย่างมีความสุขในชีวิต ชาวจีนถือว่าไผ่เป็นหนึ่งใน4,000ไม้ศักดิ์สิทธิ์ คือดอกกล้วยไม้หนึ่ง พุทราหนึ่ง ดอกเบญจมาศหนึ่ง และไม้ไผ่อีกหนึ่ง เหมือนอย่างที่คนเอเชียหลายชาติมีตำนานเล่าขานกันว่า มนุษย์คนแรกนั้นถือกำเนิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ ชาวจีนก็มีวิถีชีวิตผูกพันกับไผ่มานานมาก ไม่ต้องอื่นไกล ภาพวาดของชาวจีนแทบทุกภาพต้องมีรูปต้นไผ่ ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์มงคลปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ ซูตงโปกวีผู้มีชื่อเสียงต้นราชวงศ์ซ้องบันทึกไว้ว่า เราชาวจีนใช้ไม้ไผ่สำหรับสร้างที่อยู่อาศัย หมวกไม้ไผ่สำหรับให้ร่ม กระดาษไม้ไผ่สำหรับเขียน แพไม้ไผ่เพื่อการขนส่ง ผิวไม้ไผ่สำหรับเครื่องนุ่งห่ม รองเท้าไม้ไผ่สำหรับสวมใส่ หน่อไม้เพื่อเป็นอาหารและเชื้อเพลิง เราไม่อาจมีชีวิตโดยปราศจากไผ่แม้แต่วันเดียว ในประเทศไทยไผ่จะเป็นพืชที่ใกล้ชิดกับวิถีชีวิตของคนไทยไม่น้อย ยิ่งถ้าคนสมัยก่อนด้วยแล้วเรียกว่าเกี่ยวข้องกับไผ่ตั้งแต่เกิดจนตาย เมื่อแรกเกิดก็สำคัญที่เวลาตกฟากหรือเวลาที่เด็กออกพ้นจากครรภ์มารดา ฟากทำจากลำไม้ไผ่มาเรียงต่อกันเป็นผืนสำหรับปูพื้นเรือน เครื่องมือที่หมอตำแยใช้ตัดสายสะดือเด็กก็คือไม้ไผ่ ถึงคราวตายก็ยังไม่พ้นไผ่ เพราะศพจะถูกวางลงบนแคร่ไม้ไผ่เพื่อนำไปประกอบพิธี ไผ่เปรียบเหมือนปัจจัยที่5มีประโยชน์ใช้สอยชนิดครอบจักรวาลทีเดียว ข้อความจากหนังสือครัวไทย ศาสตราจารย์ดร.ทวีทอง หงส์วิวัฒน์ครับ วิดีโอนี้บันทึกวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม 2568 นะครับ ระหว่างเดินทางกลับจากดอยอ่างขางมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวจังหวัดเชียงใหม่ครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 107 เริ่มต้นจากตัวจังหวัดเชียงใหม่ครับ มุ่งหน้าขึ้นไปทางทิศเหนือผ่านพื้นที่อำเภอแม่ริม อำเภอแม่แตง อำเภอเชียงดาว อำเภอชัยปราการ อำเภอฝาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ เข้าพื้นที่จังหวัดเชียงราย ไปบรรจบกับถนนพหลโยธินที่อำเภอแม่จันครับ ดอยผ้าห่มปก ดอยหลวงเชียงดาว ภูสูงอันดับ 2 และ 3 ของประเทศไทย ดอยอ่างขางตั้งอยู่ข้างถนนสายนี้ครับ ช่วงรอยต่อของอำเภอเชียงดาวกับอำเภอชัยปราการมีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าบ้านหัวโทครับ ภูเขาบ้านหัวโทเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีต้นไผ่เยอะนะครับ เพราะว่าวันนั้นสังเกตเห็นมีร้านที่แปรรูปต้นไผ่เป็นรั้วบ้านเป็นอะไรต่างๆ เป็นบันไดอะไรพวกนี้หลายร้านเลยครับ